ฟังกูรูไว้เยอะๆ กูรูบอกแล้วว่าไอ้เฮียเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ถ้า attack ห่างอ่ะ มันชอบ finisher เว้ย แบบไม่มีเหตุผล ฟังกูรูไว้
ไอ้เหี้ย
กูรูรู้
เต็มหัวเอาดีวะ
จบแล้วว่ะ
ไม่เอาไม่เอา no no no
มันเอาไปเย็บไปเย็บเลยวะ
เลนแคปป้า no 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 เออดีหรือ อันนี้มันเป็น treasure อะไม่รู้ว่าคืออะไร น่าจะต้อง
เอาไหมล่ะ
ลองลอง no ไปอีก อันนี้ อันนี้กูกูไม่รู้อะมันมัน no ได้กี่ครั้งไม่รู้อะ
เย็บไปละ
ไอ้นี้ไอ้นี้ไม่ใช่ละไอ้เฮียไอ้เฮียนี้ทุเรศละไอ้เฮียนี้ทุเรศละอันนี้ไม่ได้ละ
ไม่ได้โดน โดนโดนไอ้เหี้ยสามมันกูเย็บหมดเลยไอ้สัตว์มึงฟังกูไหมเนี่ย
no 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 อันนี้ อันนี้ อันนี้ทุเรศ Bone armor Bone armor ก็อันนี้ของมันจะเอาเกาะกูไปถ้ารู้สึกนะ น่าจะต้องกด no no ไปก่อน เดี๋ยวขอดูไอ้ที่มันดีก่อนเนี่ย no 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 ก่อน no อีกทีนึง
ฮิวแกน
ไอ้เฮียดี treasure ไอ้เฮียดีดีมันไม่ใช่ไอ้เมื่อกี้ดีไอ้สัตว์มันเด้งเลือดตอนตายหรืออะไรสักอย่าง transfer ย้ายที่ อันนี้ปัญญาอ่อนอ่ะมันเป็น item แบบ transfer เฉยอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีเอามันเอาของไอ้เฮียนั่นมา
เป็นลิกกี้ถัง
เอาไอ้เฮียนั่นมา เออ เอาของไอ้เฮียนั่นมาไอ้เฮียนี่มันมันมันเกินไปละ
freeze เดินมูฟ freeze
Don't tell me Wallace is actually giving up the ghost.
Giving up goals
มันอยู่ไหนเนี่ย
เชี่ยตรงไหนอีกวะ
ชัปเตอร์ห้าแล้ววะที่คือเรามาถึงครึ่งหนึ่งแล้ววะ
จะอ้วกแล้ววะ super super ไอติม supreme ice ตรงไหนวะ no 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 ไม่งั้นมันจะพูดวน loop ไปเรื่อยๆ
Thanks in advance.
อ๋อ อยู่นี่ไง อยู่ตรงไอ้ด้านล่างร้านขายของเมื่อกี้
กู
ตามมึงไงกัน อย่าบอกนะว่าแบ่งสินทรัพย์กันอะ
คืออะไรอ่ะ
มันแบ่ง treasure กัน
อ๋อ
มันเลิกเป็นพันธมิตรกันละ
โอเคโอเคโอ้ยโอ้ย
อื้อหือ
เวียนวะคุ้มสุดละ
มาซื้อเวทก่อนก็ได้เวทมึงทุเรศมากเลยอะ
เออตังเหลือซื้อเวทเถอะเซลล์วันปะเซลล์น้องเซลล์น้องเซลล์อีกเป็นขายไปกูทิ้งให้หมดเลย
ไม่ต้องขายมันขายเอง
เอาเหรอเอาตัวขายปะ
auto ขายแล้ว auto ซื้อ
จี
กด buy แล้วก็กดไอ off magic แล้วก็เอา freeze ดาร่า freeze ดาราหรือ freeze ซาร่าก็ได้ freeze ดาราดีกว่า
<laughs> ฟีซาร่าหรือฟีดารา <laughs> เอากลัวฟีดาร่านะไม่ใช่ฟีซาร่านะ
เออเอา freeze ดารา freeze ดารา
เออ
เออ มันจะซื้อแล้วมันจะขายแล้วเดฟเอาเป็นซิลเบลบวกก็คือ เอ่อซิลเบลก็คือถ้ามันยิงมาเสร็จปุ๊บ
ตอนสล็อตเลยปะสล็อตเลยปะเนี่ย
ล็อกไปเลยแล้วก็เพิ่ม Defense Magic กับ อันนี้มันมันไม่ได้กัน damage เวทอะแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยกัน damage เวท อันนี้ไม่ได้กัน damage เวทแต่อีกฝั่งจะใช้เวทไม่ได้อีกเลย ตอนที่สู้กับมึง แต่ไอ้เหี้ยนี้กัน damage เวท
อ๋อรู้ว่าเอาไหนดีมีอะไรแนะนำไหมไม่ไม่ไม่เกมยาวไหม
ถ้ามึงเวทเยอะ ถ้ามึงเวทเยอะให้ใช้ซิลบอลถ้ามึงเวทน้อยให้ใช้เอ็มการ์ด
น้อยโอเคเป็นแก
เนี่ยมันจะซื้อเจ็ดพันห้าแล้วก็มันจะซื้อเวทมึงก่อนแล้วมันก็จะขายเวทให้มึง
ฟีดออฟไปเยอะเบาเดียวนะไปเยอะออดาเกตโอเค
เอาซูทหีเอาซูทหี
เดี๋ยวไป ไหนซูเซอร์เนี่ย
ซูทหีเออ มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามที่มันใช้กับมึงอ่ะ ที่มันใช้กับมึงอ่ะ ที่เมาเหล้าแล้วก็เดินมั่วแล้วก็หลับอ่ะ
อ๋อ
เออ นั่นแหละ มึงแค้นมันก็จัดไว้
เอาไว้
ดูสิโคตรทุเรศ มาตรงนี้ได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มึงเดินอ้อมเหรอ โอ้โห แม่งเดินอ้อม ไอ้ธนูเหี้ยนี่ชอบ finisher แต่กูได้เริ่มก่อนวะ ไปหวันแน่นอน ไหนดูท่าฟีดดาราดิ ไอ้เหี้ยภูเขาน้ำแข็ง โดน เอามันเคาน์เตอร์
โอ้ no you lost your card right ไอ้เหี้ย
กูไม่มีการ์ดมากี่ turn แล้ววะ
ไม่รู้ว่าแต่ว่ามึงถอดมึงถอดสักกระแสไหม <laughs> ขอมาสักแสนเลยไหมขอนำทุนหน่อย
อันนี้ฝากเงินไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
มันไม่มีเงินเลยในเซฟอะ
อ๋ออ๋อเออว่ะตอนแรกไม่รู้ว่าไอ้เดือนบนนั้น ก็ฝากไว้ฝากไว้สักแสนหกไป เอ้ยเฮ้ยฝากหมดแล้วไม่มีตังค์ซื้อของเลย ไม่มีตังค์ซื้อสปินเลย
ฝากไว้สักแสนหกอยู่เออ นั่นแหละ ฝากแค่นั้นก็พอละ หลังๆมาขโมยไม่คุ้ม มันไกลมากเลยนะไอ้การ โคตรไกลเลยไอ้เหี้ย
สปินแล้วแค่นี้วะ
เฮ้ย เยอะอยู่ ได้เท่ากูคูณสี่เมื่อกี้
ดูดิ เผื่อไว้เผื่อไว้ ขออนุญาตฝากตังค์ก่อนไปซื้อของก่อน บายบาย พี่ตังค์หักก็พี่ตังค์หัก แค่นี้เหรอเอาเรียกชีวิตทั้งนี้ ถือตังค์เยอะไม่ไม่ช่วยเคียอะไรละ บวกแฟนเหรอ
เพิ่ม defense ไง defense มึงร้อยหกเลยนะเว้ย
เออเอาวะ ถือตังค์เยอะเดี๋ยวไม่หายดิไม่เอา
แล้วก็ออกเลย
ไม่เอากูของของกูตันหมดละ บนไฟไม่คุ้มไอ้เหี้ยบนไฟไม่ได้อะไรอะ <laughs> ของกูตันหมดละ
โอ้ยสัตว์โอ้โหสองถึงห้า spinner
ยิงเดือกูได้ห้าไอ้สัส
ใครเขาฝากเงินกันวะ ปีใส่กูหรือ finisher ก็ทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้ทั้งนั้น อุ้ย miss เหี้ยอะไรอะ <laughs> มีมึง miss เหี้ยอะไรของมึงอะ ปั่นบัวขายกับปั่นนิเกะไอ้เหี้ยพรุ่งนี้มึงเข้ามาหาอะไรไหมไอ้การ
ไม่อยู่ไม่อยู่อยู่คุยเชียงรายไง
เออว่ะไอ้เหี้ยแล้วทำไมมึงกลับมาอยู่เชียงรายปิดเทอมอะ
ไม่วะ ไม่มันไฟเอ้ยมันช่วง midterm ช่วงหยุดหยุดสอบ midterm แล้วกูสอบออนไลน์ตัวหนึ่งกูก็เลยอยู่บ้านดีกว่าอยู่ที่นั่นไม่มีหาอะไรทำอ่ะนอกจากอ่านหนังสืออะไอ้เหี้ย
ถ้ำนั้นมันอยู่ตรงไหนวะ
ถ้ำนั้นอยู่ขวาบนที่พวกกูพยายามไปกันนั่นน่ะตรงน้ำแข็งที่พวกกูพยายามเดินกันชิบหายขี้หดตดหายนั่นน่ะ
มึงซื้อมึงซื้อสมุนเนี่ย
อ๋อ
ขวาขวาอีกเยอะเลยเหี้ย
ขวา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 บนเลยขวาบนเลยไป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 
ไกลลิบ เดินอ้อมลงมาด้านล่างต้องเดินอ้อมมาด้านล่างแล้วก็อ้อมมาเออนั่นแหละ
นี่เหรอ วาร์ปไปได้ปะได้ปะ
วาร์ปได้ลงไอโบสถ์แล้วก็วาร์ปไปได้
โหวตไหนใกล้สุดวะ
เงินมึงพอซื้อของที่ดีที่สุดในเมืองนั้นทุกชิ้นอ่ะมันอันละห้าหมื่นอ่ะแสนห้าก็คือซื้อได้หมดทุกอันอ่ะ
กูซื้อไปแล้วนี่
คือทุกเมืองมี item ที่ต่างกันอ่ะ
เอ่อยิ่งยิ่ง item ยิ่ง
แล้วของที่คือคือเมืองมันไม่ได้ขาย item เหมือนกันอ่ะเมืองไหนก็เมืองนั้นอ่ะมึงซื้อ item เมืองสองที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้เราอยู่เมืองห้ากันอ่ะ stat มันห่างกันประมาณเท่าตัว
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวกูวาร์ปไปไง
เออ
เออ
ไอ้สารอันนี้บอกเลยว่าชิว
วาร์ปมา เคาน์เตอร์
ไอ้สายเวลธนูมึงไหนเนี่ย
ธนูเมืองเนี้ย ธนูเมืองที่มันอยู่เมืองนี้แหละไอ้เหี้ย
เรียกคุณเหลือคุณเหลือแค่สี่ spin มาส่วน ใครละ
นั่นแหละกูเลยบอกว่ามัน มันไกลมากเลยนะเว้ย
ต้องซื้อ spin ก่อนมา ไหนตรงไหนวะ
ซื้อสปินก็อยู่ไกลเลยขวามือสุดนั่นน่ะคือมันต้องเดินลงล่าง แล้วก็เดินขึ้นบนไกลเฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้นป่ะอันนั้นใกล้ไปป่ะเหมือนมันเดินไปวงกลมนะที่มึงอยู่น่ะ
ตรงนี้เหรอ
เออกูว่ามึงเดินได้ไกลกว่านั้นจริงด้วย
เรือ เฮ้ย เฮ้ยแบงค์แบงค์ไป let's go ไปแบงค์ก่อน save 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 save
Welcome.
เอ๊ะได้บัตรใหม่แล้ว เตรียมฟูสิ
อายัดบัตรเรียบร้อย
พี่ดอดิกูเท่าไหร่
มีเงินฝากอยู่สองหมื่นรวย
สองแสนนะ ไม่เอาสองแสนนะกูจำได้ว่า แสนแปดแล้วกัน เจ็ดพันเนี่ย ติดตัวแสนหนึ่ง
ๆมึง speed มันเยอะพอที่จะหลบกูได้ด้วยเหรอเมื่อกี้
อยากรู้ต้องลองฟันดูอะ
โอ้ speed หกห้า ปีดารา speed มันเยอะเหี้ยอะไรกันขนาดนั้นวะ speed แม่งเหมือน speed ไอการหมดทุกคนเลยนะไอเมืองนั้นอะ speed หกสิบหกสิบหกสิบทุกตัวเลย speed มันก็หกสิบไม่ใช่เหรอไอตอนตอนเนี้ยถ้ากูจำไม่ผิดอะ
เออ อัพ อ่าไม่ได้อัพอะไร
เมื่อกี้มัน speed หกสิบแปดอะ
เคยเยอะคุยมั้ง
ตามมึงไงซะ ตอนนี้กูปั่นนิเกะ ปั่นบูอาคายปั่นปรินเซสคอน แล้วก็ปั่นเซเลสโซนซีโร่ไอ้เหี้ย
กูนั่งเปิดหาที่ซื้อของ Shopee เนี่ย
มึงเคยมาวิทยาเขตแม่เหียมชปะ
ไม่เคยว่ะไม่เหี่ยงว่าจอที่ไหนวะ
ที่กูส่งรูปให้มึงดูอะ หรูมากเลยอะ
มึงไปทำอะไรวะ
ไปดูมันเป็นที่แบบไบโอเทคเป็นอะไรอย่างเงี้ยทำวิจัยอะ
อ๋อ เฮียกูอยากตีเฮียนี่วะ
ตีเลย กลัวเหี้ยอะไรล่ะ
มันอยู่บนเมือง
แต่ตีได้เข้าไปต่อยได้เลยในเมืองนั่นน่ะเข้าปุ๊บตีได้ทั้งคนได้ทั้งเมือง
จริงเหรอ
ได้ข่าวว่ามันรวยด้วยนี่
เฮียกูได้ defense ว่ะ
มันโจมตีธรรมดามึงก็เจ็บสาหัสอยู่แต่เลือดมึงเยอะ
มึงว่า
อาจจะไม่ตาย แต่ถ้ามึงแล้วมันกด finisher มึงมึงดับเลย กูแนะนำให้กดเคาน์เตอร์
มึงมีความ
เฮ้ย
อุ้ย
นี่ speed ที่อัพมาสะสมมาเป็นเวลานาน แล้วมึงก็กด Attack ธรรมดาต่อยมันตายเลย
ชิ
มันมันใช้ท่าไม่ตาย
เอาเอา item แล้วก็กด debit card มันมา item item
ไอเทม
ไม่เทไม่เท
แล้วเอา debit card มันมา
<laughs> แล้วก็รู้รู้ใช่ไหมว่ามึงต้องไปไหน
อืมมีของใช้ฟรีแล้ววะ
น่าจะขายน่าจะขายแคร์พิเกตทิ้งว่ะเชี่ยลืมมัน drop มันมัน drop ตรงนี้ได้ป่าวะ drop ทิ้งไปเลยได้ปะ
ตอบทิ้งไม่ได้แต่ขายได้
เอาไม่ได้ spin ตรงไหนวะมันต้องมันต้องไปซื้อตรงไหนอะ spin อะ
ก็ขวาบนที่กูพยายามดูตอนแรกอะนั่นน่ะ ด้านบนนั่นน่ะทางซ้าย
เนี่ยลืมลืมเอาเนี่ยเนี่ย ถ้าเดินทางยังไงอะมันเดินยังไง
ไม่ใช่ทางซ้าย เดินตรงไปตรงนั้นไม่ได้
เดินทางขวา
มันอยู่ทางซ้ายมือ มันอยู่ทางซ้ายมือด้านบน ไม่ใช่ ซ้ายบน ที่กูพยายามเดินไปอะ ด้านบนทางขวาเนี่ย
เนี่ย
ใช่ ตรงนั้นอะ มันต้องเดินอ้อมด้านล่าง คือไกลอะ ไกลเหี้ยๆเลยที่กูบอกมึงอะ
มันมันมันมีทางต่อเหรอมันมีทางเชื่อมเหรอ
ไม่มีไป ไม่มีไปต่อ ถ้าจะไปต่อเป็นเมืองถัดไป ต้องปลดล็อกโทเทมก่อน โทเทมต้องฆ่าไอเวเลสที่เนี่ย
มันก็
ไอ้นี่คือโทเทมที่บังทางอยู่ไปไม่ได้
งั้นเราก็มีสปินงั้นเรา งั้นเรางั้นเราต้องเข้าทำอย่างเดียวป่ะเข้าทำแล้วก็ไปลุยไปลุยสดตรงนี้อ่ะโอเค
ใช่ คือ spin อ่ะ มันซื้อได้ไง นั่นไง ด้านบนนั่นน่ะ มันมีร้านค้าก่อนที่มึงจะไปนี่ไง
อ๋อนี่นี่ นี่
ไอเนี้ยร้านค้าเนี่ยมึงต้องไปตรงเนี้ย
นี่ป่ะ นี่ป่ะนี่ป่ะมึงเดินตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ ต้องไปตรงนั้น
มาวะไอ้ที่ defense อีกแล้วเคาน์เตอร์เนาะ
อะไรอะ
เออ
เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์
เฮ้ย
ทำอะไรวะ มันเด้งสู้อ่ะ
ทำหา
มันเด้งสู้แต่มันมิส
เอ็งสู้อะไร เอ็งสู้อะไรเอ็งอะไร
Annihilation
มีดาบมีดาบขี้โกงแล้วมันดีนี่เอง
เฮ้ย ทำไมมันเป็นสี spinner วะ ไม่เข้าใจ
ไม่รู้ ไม่บอก
โอ้โหลงได้ที่เดียวแบบบังคับลง อ่ะอ่ะเดียวก็ทีเดียว เดี๋ยวนี้ไม่ดู stat มอนได้นะ มันบังคับลงที่เดียวอะทำไงได้วะ ต้องดู speed อย่างเดียว ไอ้เหี้ยนี้จอมเวท เวทมันเยอะกว่ากู speed น้อยกว่า พลาสมาดารา เปาแม่ง attack ธรรมดาใส่กู จะเหลือเหรอ ลาก่อนไอ้เหี้ย
บอสบอสกอฟสเต็ปบอสกอฟสเต็ปไปเจอสายกอฟสเต็ปทีแม่งไปแม่งไปไม่เป็นเลย <laughs> เจอกดเคาน์เตอร์ไป
มันชูโปโปใส่มึงวะ รับไม่ได้ นี่เลย use แล้วก็ใช้ spin มี spinner เหลือไหม
สปินเนอร์มีดีวะ
ใช้เลยใช้เลย
ใช้เลยก็ไปกดตังค์เลย เขาแบงค์ให้ได้สัส
กดตังค์ที่ไหนวะที่แบงก์
เออแบงค์แบงค์ใช่ด้านล่างด้านล่าง
เอ้ยกดไม่ไม่ไม่ขึ้นไปก่อนขึ้นมันมันกดเงินไม่ได้ ไป
อ๋อ
ไปไปโบสถ์ไปโบสถ์ไปโบสถ์เลย เออ เข้าโบสถ์ก่อน
What can we do for you today?
แล้วก็เข้าอย่าอย่าเพิ่งไปเมืองที่พวกกูอยู่กันไอสามาตีบอสไม่ทันละให้ไอสาไปฟาร์มของก่อน กด warp ไปเมืองเมืองไอเมืองซูดหีซูดหี เออ
ทำไมไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้มันกดตังค์ก่อนนะ
ไปซูดหีก่อน มันกดตังค์ไม่ได้ มันไปธนาคารแล้วกดตังค์ออกมาไม่ได้
เอาหรอไม่ได้
แต่แต่มันใช้บัตรเดบิตได้
อ๋อคือให้มันมูฟมันมูฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกว่าจะกิน
เออ ไอเชี่ยอย่าบอกนะว่ามันติดแข็งอะ เฮ้ย มึงสังเกตดูดีมันหนึ่งสองสาม มันไม่มีไอ้นี่เลย
เออใช่กูว่ามันติดแข่ง
เชียเชีย ไหนวะมงหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มีค่าเท่ากัน มันไม่ได้เดินหกแล้วนะไอการ
อ่าได้ละ
มันเดินได้แค่หนึ่งสองสามนะเว้ย
อ่า ได้ได้ละ
ที่เดียวกันเลยตำแหน่ง ไอ้เหี้ยอีเวนต์อะไรวะ
อีเวนต์วะ เฮ้ย
เฮ้ย
วะ
ของดีของดี
กัดเดอะกีด โอจี
กดเลยกดเลยสี่บาทเอง
คืออะไรวะ
ไม่รู้มันมันบางทีมันก็สุ่มแพงบางทีก็สุ่ม ร้านค้าปิด ทำไมสปินกูมันเหมือนจอมาเลยวะ ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นอยู่ได้แต่แถวนี้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยนี่มันเด้งสู้มึงนี่หว่า แต่กูเริ่มก่อนมันจบแล้วพอหนุ่ม เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เออมันกลับมาแล้ววะ
มันวางกับดักด้วยวะ โดนเดน เฮ้ย
วิ่งเสร็จแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยบอทค้างเหรอ อ๋อไม่ใช่ พรุ่งนี้กูลากูลากูลาแบบไม่ไปเรียนด้วยกูลาร้องไห้ ยูสเลยยูสเลย ยูสไอคูณสี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะวันนี้วันอะไรวะ ดูวันที่ดิวันนี้วันอาทิตย์อยู่หรือเปล่าวะ
ที
วันอาทิตย์ร้านปิด move ธรรมดา move ธรรมดา move แบบไม่ต้องกดอะไรเพราะวันนี้ร้านปิดถึงมึงไปมันก็ไม่เปิด แล้วก็ไป ซ้ายบน ไปตรงไอ้ร้านนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ ถ้า มันไปมันไปไม่ได้ไปข้างๆไปตรงไอ้น้ำข้างๆ เออนั่นแหละ น้ำนี่เลเวลน้อยกว่าบนบก ไอ้ลิซาร์ดแมนนี่โจมตีธรรมดา
ไม่ไหวลิซาร์ลิซาร์แมน เออเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อะมันไม่ตายหรอกไอ้ที่เลย
เดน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  magic เดน magic กูว่าถ้ามัน teleport ไอ้สาตายเลย
เฮีย
special skill คือ